วันนี้ผมก็มีหนังมาสปอยให้ฟังอีกแล้วนะครับ นั่นคือเรื่อง ขุนพันธ์ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ
สนิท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 
ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นช่วงที่ประเทศเข้าสู่ยุคมืด แผ่นดินลุกเป็นไฟ ชาวบ้านถูกเอาเปรียบแล้วก็ไร้ที่พึ่ง ทำให้มีคนจำนวนมากผันตัวมาเป็นโจร หนึ่งในผู้ร้ายคนสำคัญในครั้งนั้น เป็นโจรแบ่งแยกดินแดน นามว่าอันฮวียารู จอมโจรผู้มีคาถาอาคม ชาวบ้านต่างเรียกมันว่า ผีร้ายแห่งภูเขาวูโด อิทธิพลของอันฮาวียารู ปกคลุมแทบทุกเขตของเขาวูโด มีสมุนซ้ายขวาที่เก่งวิชาอาคมคอยติดตามไปทุกที่ นั่นก็คือเสือสัง แล้วก็เสือกลับคำทอง ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับภารกิจลับให้ไปที่ภูเขาวูโดเพื่อแฝงตัวเป็นสาย และรอจนกว่าสารวัตรคนใหม่เข้าประจำการที่นั่น ก่อนที่ขุนพันธ์จะไปที่ภูเขาวูโด หมู่ของขุนพันธ์และสารวัตรอิสลาได้บุกเข้าไปหาเสือกลับคำทอง แต่ก็โดนโจรพวกนั้นเล่นงานอย่างหนัก ในระหว่างที่โจรกับตำรวจกำลังปะทะกันอยู่ เสือกลับคำทองก็ยิงสวนมา แล้วก็บอกว่า กูต้องการตัวไอ้ขุนพันธ์คนเดียวเท่านั้น ถ้ามึงไม่ออกมา กูจะฆ่าพวกมึงทุกคน มีตำรวจคนหนึ่งเสียสละเดินออกไป แล้วก็บอกกับเสือกลับคำทองว่า กูนี่แหละขุนพันธ์ พร้อมกับยิงปืนไปที่เสือกลับ แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของยันที่เสือกลับสักไว้ ทำให้กระสุนไม่ออก เขาโดนเสือกลับคำทองฆ่าตาย ด้วยการใช้มีดแทงไปที่ท้องหลายครั้ง มีระเบิดร่วงลงมาที่สารวัตรอิสลา ทำให้ตำรวจที่อยู่แถวนั้นโดนระเบิดจนกระเด็น ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปคนละทาง สารวัตรอิสลาวิ่งไปเจอกับเสือกลับคำทอง แล้วก็โดนเสือกลับคำทองจับเป็นตัวประกัน ขุนพันธ์เลยบอกพวกของเขาว่าเขาจะไปช่วยสารวัตร ขุนพันธ์หลับตาแล้วก็ท่องคาถา พอท่องจบก็พูดว่า ขอให้ข้ามองเห็นพวกมัน ขุนพันธ์เห็นโจรที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ แล้วขุนพันธ์ก็บอกพวกของเขาว่า เดี๋ยวกูชี้ไปทางไหนอ่ะ มึงยิงตรงนั้นเลยนะ แล้วขุนพันธ์ก็วิ่งไปช่วยสารวัตร พร้อมกับชี้ตำแหน่งให้พวกของเขายิงโจรที่หลบอยู่ ขุนพันธ์วิ่งไปเจอเสือกลับคำทองที่จับสารวัตรเป็นตัวประกัน เสือกลับคำทองขู่จะฆ่าสารวัตร ถ้าขุนพันธ์เดินเข้าไปอีกก้าวเดียว แต่ขุนพันธ์ไม่สนใจ ยิงไปที่หัวของเสือกลับคำทองทันทีเพื่อช่วยสารวัตรอิสลาออกมา แทนที่สารวัตรอิสลาจะขอบคุณ แต่กลับเดินมาตบหน้าขุนพันธ์แล้วก็พูดว่า ถ้ามันโดนหัวกูขึ้นมา มึงจะทำไง สารวัตรอิสลากลัวจนฉี่ราดกางเกง แล้วก็เดินข้ามศพตำรวจที่ตาย จากนั้นสารวัตรอิสลาก็ไปโม้ให้คนอื่นฟังว่า อ๋อ ตอนนั้นน่ะเหรอ พวกมันมากันเยอะมาก ผมอะต้องเอาตัวเข้าแลก แล้วมันก็ใช้ปืนจ่อที่หัวผม แต่ว่ามันยิงไม่ออกเว้ย <laughs> แล้วสารวัตรอิสลาก็ได้เลื่อนขั้น ส่วนขุนพันธ์ก็ไปที่เกาะวูโดเพื่อทำภารกิจลับ อันฮาวีไปสักกับพระรูปหนึ่ง พระท่านก็พูดถึงไตรภาคี อวัยวะของมนุษย์ที่เป็นของขลังตามธรรมชาติ แล้วก็หายากมาก ใครที่ได้ครอบครองจะอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ได้แก่ เขาคนที่เป็นทองแดง ตับคนที่เป็นเหล็ก แล้วก็ฟันที่ขึ้นกลางเพดานปากของคน อันฮาวีมีอยู่สองอย่าง คือเขาทองแดงกับตับเหล็ก พระท่านก็ถามว่าไปเอาของพวกนี้มาจากไหน เสือสางสมุนของอันฮาวีก็เอาปืนขึ้นมาจ่อพระ แล้วก็บอกว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องของลุง พอสักเสร็จอันฮาวีก็ของขึ้น แล้วก็นึกถึงคนที่เขาฆ่าในอดีต จากนั้นอันฮาวีก็บอกพระรูปนี้ว่า แล้วคุณท่าน ข้า ให้คนของข้าไปสืบมา ว่าท่านน่ะ เป็นตำรวจ จากนั้นพระกับอันฮาวีก็ใช้ปืนยิงใส่กัน แต่ก็ไม่เข้า เพราะว่าหนังเหนียวทั้งคู่ อันฮาวีก็บอก ของที่ข้าขาดไปอ่ะ มันอ่ะ อยู่ในปากของท่าน คนมีของอ่ะ จะเอาให้ตายอ่ะ ก็ต้องใช้หนามแทงตูด เอาเป็นว่า ฟันของท่านอ่ะ ข้าขอแล้วกันนะ จากนั้นลูกน้องของอันฮาวีก็มาจับตัวพระ แล้วก็ถอนฟันที่อยู่กลางเพดานปากของพระออก ต่อมามีคนแจ้งหลวงโอฬารว่ามีสารวัตรใหม่ถูกส่งมาประจำการที่เกาะอูโด หลวงโอฬารเลยให้พวกของอันฮาวีไปดักไว้ พอพวกตำรวจมาถึงก็ถูกกองโจรของอันฮาวีฆ่าตายหมด เหลือรอดชีวิตและหนีไปได้แค่สองคนเท่านั้น ขุนพันธ์ไปใช้ชีวิตกับชาวบ้านจนเหมือนว่าเขาเป็นคนที่นั่นจริงๆ วันหนึ่งขุนพันธ์ไปตกปลาที่บึง แล้วจอมโจรอันฮาวีก็ผ่านมาแถวนั้นพอดี เลยคุยกับขุนพันธ์ในลุคคนเลี้ยงแพะว่า ม้าของข้า มาทำให้ปลาของเองเตลิดหรือเปล่าคนเลี้ยงแพะ หาไม่ได้ขอรับ ให้ม้าเจ้านายมากินน้ำอ่ะ ปลามันก็ไม่กินเบ็ดอยู่ดีอ่ะ บึงเนี้ย มันมีแต่ปลาตัวเล็ก แต่เจ้านายขอรับ ข้าได้ยินว่ามันมีปลาเจ้านะ เองคิดจะตกปลาตัวใหญ่ด้วยเบ็ดคันนิดเดียวนี่น่ะเหรอ <laughs> ข้าแค่อยากเห็นตัวมันเฉยๆ ให้ข้าลงไปจับเองอ่ะ ข้าก็ยอม ทุกอย่างทั่วเขตเขาบูโดนี่ อยู่ในความดูแลของข้า แปลเถอะ ข้าอนุญาตให้เองจับปลาที่นี่ได้ แล้วอันฮาวีก็ดีดเหรียญไปให้ขุนพันธ์แล้วก็บอกว่า นี่เป็นเงินเดิมพันของข้า ถ้าเองสามารถตกปลาเจ้า ด้วยเบ็ดอันน้อยนิดนี่ได้จริงอ่ะ เองก็ไปเลย แต่ถ้าไม่อ่ะ เจอกันครั้งหน้า ข้าจะทวงคืน ขุนพันธ์ได้ไปอยู่กับโถไข่และมาลัย โถไข่ฝากงานให้ขุนพันธ์ในไนท์คลับ และมาลัยเธอก็ร้องเพลงอยู่ที่ไนท์คลับนี้ด้วย ต่อมามีคนแจ้งตำรวจว่าลูกสาวถูกโจรสองคนข่มขืน สารวัตรที่นั่นก็ถามโจรว่าพวกเองมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็เอาเงินจากโจรไปให้พ่อของผู้หญิงที่ถูกข่มขืน อ่ะนี่ ถือว่าเป็นค่าทำขวัญลูก แล้วก็กลับไปซะ ตำรวจคนหนึ่งชื่อเผือกก็โวยวาย แต่ก็โดนสารวัตรสั่งไปขัง แล้วสารวัตรก็มาคุยกับเผือกว่า มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ เนี่ย มันคนของสโมสรงาช้าง ถ้าจับมันอะครอบครัวกูอยู่ไม่ถึงอาทิตย์แน่ สโมสรงาช้างก็คือกลุ่มของจอมโจรอันฮาวีนั่นเองนะครับ ไม่มีใครกล้ามีปากมีเสียงกับสโมสรงาช้าง แม้แต่ตำรวจก็ยังกลัว วันต่อมาชาวบ้านที่มาร้องทุกข์กับตำรวจก็ผูกคอตายใต้ต้นไม้กันหมดตำรวจเห็นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เอาศพลงมาเท่านั้น ต่อมาพวกของอันฮาวีจับตำรวจที่หนีรอดสองคนได้ แล้วก็ซ้อมตำรวจเพื่อเค้นความลับแต่ตำรวจไม่บอก อันฮาวีเดินเข้ามานั่งแล้วก็พูดว่า ข้าชื่อ อันฮาวียารู รู้ไหม ว่ามันแปลว่าอะไร ตำรวจก็ตอบไอ้โจรชั่ว อันฮาวีเลยพูดในหัวของตำรวจคนนี้ว่า ชื่อของข้าแปลว่าหุบเหวที่ไร้ก้นบ่อ ผู้ที่ตกลงไปจะไม่มีวันกลับขึ้นมา บอกข้าเถิดว่าแผนของพวกเองคืออะไร ตำรวจก็บอกว่า กู ไม่ บอก อันฮาวีเลยสะกดจิตให้ตำรวจคนนี้หยิบปืนแล้วก็ยิงตัวตายตำรวจพยายามฝืนแต่ก็ฝืนไม่ได้เขาเลยใช้ปืนยิงที่หัวตัวเองตาย แล้วตำรวจอีกคนหนึ่งก็กลัวก็เลยบอกว่า ข้าได้รับคำสั่งให้มาตามมือปราบคนหนึ่งที่เขาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่เขาเป็นคนฆ่าเสือกราบคำทองเขามีชื่อว่าขุนพันธ์ ไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วอันฮาวีก็เดินออกไปส่วนเสือสังก็ใช้มีดโค้งอาวุธประจำกายของเขาฆ่าตำรวจทิ้งอย่างเลือดเย็น อันฮาวีไปหาหลวงโอลานแล้วก็ศพสองคนที่ตายไปให้หลวงโอลานแล้วก็บอกว่า ไอ้สองคนเนี้ยเป็นตำรวจจากส่วนกลาง พวกมันน่ะ ยังเหลือคนหนึ่ง เอาศพไอ้คู่เนี้ยไปแขวนประจานไว้กลางเมือง ข้าจะท้ารบกับมัน ข้าอยากให้คนของนายช่วยตามหามันอีกแรง ขุนพันธ์เห็นศพสองคนนี้เขาก็ทำความเคารพศพ พวกอันฮาวีแอบมองอยู่เลยรู้ว่าเขาคือขุนพันธ์ที่ตำรวจพูดถึง อันฮาวีและสมุนเลยเดินตามขุนพันธ์ไปที่โกดัง ขุนพันธ์หยิบใบไม้สดขึ้นมาหนึ่งใบ จากนั้นก็ท่องคาถากำบังกายแล้วก็ม้วนใบไม้ทัดหู แล้วก็พูดว่า จงไม่เห็นกู ทำให้พวกโจรหาขุนพันธ์ไม่เจอ ตำรวจมาค้นบ้านโถไข่เพราะตำรวจได้รับรายงานว่ามีโจรร้ายแฝงตัวเข้ามาในเมือง สารวัตรสงสัยขุนพันธ์เลยบอกให้ขุนพันธ์กางร่มแล้วก็เดินไปส่งเขา พอเดินไปได้สักพักตำรวจก็ทิ้งร่มแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาจ่อขุนพันธ์แล้วก็พูดว่า มึงเป็นใครบอกความจริงมาไม่งั้นกูยิงไส้แตก ขุนพันธ์หลับตาลงแล้วก็ตั้งสมาธิจนได้ยินเสียงของน้ำฝนหยดลงทีละเม็ดแล้วขุนพันธ์ก็ยิงไปที่ปืนของตำรวจทั้งสามคนเพื่อปลดอาวุธแต่สารวัตรหยิบปืนกลอีกกระบอกหนึ่งขึ้นมาขุนพันธ์เลยยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่า ฉันร้อยตำรวจโทขุนพันธรักษ์ราชเดชรับคำสั่งตรงจากส่วนกลางให้มาปราบอิทธิพลที่นี่ สารวัตรก็ลดอาวุธลงแล้วก็บอกขุนพันธ์ว่า ท่านน่ะ รีบออกไปจากที่นี่ซะ เมืองเนี้ย คนถือกฎหมายเป็นพวกนอกคอก ถ้ารักชีวิตอะ ออกไปจากเมืองนี้ซะ ผมช่วยท่านได้แค่นี้แหละ แล้วตำรวจสามคนก็กลับไป ขุนพันธ์ปลอมตัวไปที่สนามประชันนกเพื่อไปหาพ่อของอันฮาวีอารู พ่อของอันฮาวีก็เล่าให้ขุนพันธ์ฟังว่า เมื่อก่อนเขาเคยเป็นโจร อันฮาวีเลยเห็นเขาเป็นไอดอลแต่แล้ววันหนึ่งก็มีตำรวจเข้ามาที่บ้านของเขาแล้วก็พยายามจะกำจัดโจรที่อยู่ที่นี่มีการใช้ปืนยิงต่อสู้กัน แม่ของอันฮาวีวิ่งเข้ามากอดอันฮาวีไว้แล้วก็โดนตำรวจยิงเข้าที่หัวใจต่อหน้าต่อตาอันฮาวีอันฮาวีเลยกลายเป็นคนที่หมดศรัทธากับทุกสิ่ง หลังจากนั้นมาลายก็นัดขุนพันธ์ให้ออกมาเจอเธอแต่ว่ามาลายพาพวกของอันฮาวีมาด้วยขุนพันธ์เลยถูกพวกของอันฮาวียิงหลายนัดแล้วก็วิ่งหนีออกมา ขุนพันธ์วิ่งไปขี่ม้าแล้วก็หนีไปเรื่อยๆเสือสั่งใช้มีดโค้งอาวุธประจำกายของเขาขว้างไปที่ม้าจนทำให้ม้าได้รับบาดเจ็บพวกโจรวิ่งตามขุนพันธ์ไปที่หน้าผาก็เจอม้านอนตายอยู่แต่ก็ไม่เห็นขุนพันธ์เสือสั่งเลยเดินมาหยิบอาวุธแล้วก็กลับไป พอพวกโจรกลับไปกันหมดขุนพันธ์ที่หลบอยู่ในตัวม้าก็ออกมาแล้วก็สลบไป หลวงโอฬารได้เจอกับทหารญี่ปุ่นและทหารญี่ปุ่นก็บอกว่ากงสุลฝรั่งเศสที่หลวงโอฬารคุยด้วยเมื่อวันก่อนเป็นสายลับจากฝรั่งเศสเลยจะให้หลวงโอฬารจัดการ หลวงโอฬารเลยเรียกมาลัยมา แล้วก็ให้มาลัยใช้ยาสั่งที่อยู่ในแหวนใส่ลงไปในเครื่องดื่มเวลากงสุลหิวน้ำโดยแลกกับการยกหนี้ของพี่ชายเธอทั้งหมด จากนั้นอันฮาวีก็เข้ามาแล้วก็ถามว่า แล้วนายจะฆ่าฝรั่งคนนั้นทำไมอ่ะ ก็มันเป็นจอมฉวยโอกาสอ่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง อืม ใช้กำลังไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องประเจิดประเจ้อขึ้นมามันจะเดือดร้อนมาถึงฉัน นาย ถ้าม้าเหล็กมาถึงที่นี่จริงๆอ่ะ ทุกคนที่นี่จะเลิกอดอยากจริงใช่ไหม แน่นอนสิ การค้าจะกว้างขวางขึ้น คนจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ แล้วแกก็ไม่ต้องเป็นโจร ฉากนี้เนี่ยทำให้รู้ว่าอันฮาวีไม่ได้เป็นคนเลวอะไรขนาดนั้นนะครับเขาแค่อยากช่วยให้ชาวบ้านที่นี่มีชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้น มาลายไปหากงสุลฝรั่งเศสแล้วก็เอายาสั่งใส่เครื่องดื่มจากนั้นก็เอามาให้กงสุลกินในขณะเดียวกันอันฮาวีก็ทำพิธีกรรมบางอย่างทำให้กงสุลไฟลุกท่วมตัวแล้วก็ถูกไฟเผาจนตาย มาลายช้ำใจมากเพราะว่าเธอไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่ที่เธอทำก็เพราะว่าอยากช่วยพี่ชายคนเดียวของเธอ บุงหาหนึ่งในสมาชิกกองโจรก็มาส่งเธอที่บ้านแล้วก็เตือนไข่โถว่าอย่าให้รู้ว่าไปติดหนี้แล้วให้มาลายมารับเคราะห์แทนอีกนะ ไม่งั้นน่ะฉันจะมาปาดคอแกด้วยมือของฉันเองตำรวจสามคนก็พาตัวขุนพันธ์มาที่ชุมชนแล้วก็บอกทุกคนว่าคนคนนี้คือขุนพันธรักษ์ราชเดชมีคำสั่งทางราชการให้ท่านผู้นี้มาเป็นสารวัตรคนใหม่ของที่นี่ฝากดูแลเขาด้วยล่ะแล้วตำรวจสามคนก็กลับไปชาวบ้านต่างไม่ยอมช่วยและจะส่งตัวขุนพันธ์ไปให้อันฮาวีเพราะว่ากลัวกองโจรจะมาฆ่าพวกเขา แต่ไข่โถก็มาขอร้องไว้ขุนพันธ์ก็เลยรอด มาลายอยู่กับขุนพันธ์จนฟื้นเธอก็ขอร้องให้ขุนพันธ์ออกไปจากที่นี่เพราะว่าไม่อยากให้ขุนพันธ์ตายแต่ขุนพันธ์ไม่ไป จากนั้นขุนพันธ์ก็โกนหนวดโกนเคราใส่ชุดตำรวจเต็มยศแล้วก็เดินไปหาหลวงโอฬารขุนพันธ์พูดกับหลวงโอฬารว่าฉันขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับคำสั่งจากส่วนกลางให้พักราชการหลวงโอฬารผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าเจเลตำรวจและคดีซ่องสุมเลี้ยงโจรคำสั่งพักราชการมีอำนาจใช้ณบัดนี้หลวงโอฬารก็บอกว่า อืม จะกล่าวหาใครอ่ะ มันก็ต้องมีหลักฐานนะท่านขุน เอาอย่างนี้ ภายในสามวันนี้ ท่านขุนจะหาหลักฐานมาจับผมได้หรือไม่ หรือ ท่านจะกลายเป็นศพกันแน่ ทีนี้ขุนพันธ์ก็ไล่ฆ่าโจรอย่างไม่ปราณีไม่ว่าจะเป็นฆ่าตัดคอ เอากะโหลกของโจรมาลองเท้าไว้ที่ชานบันไดเพื่อที่จะเหยียบทุกวัน แล้วก็ยังเอากะโหลกของโจรมาทำที่เคียบุหรี่เพื่อสะกดวิญญาณตอนที่ขุนพันธ์ออกล่าโจรขุนพันธ์จะพูดว่า ถ้ามึงสัญญาว่ามึงจะเลิกเป็นโจร กูจะจับเป็นพวกมึง แต่โจรไม่ยอมยิงมาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์ใช้มือหยุดกระสุนไว้ได้แล้วก็ใช้ปืนยิงสวนไปที่โจรพวกนั้นจนหมดต่อมาขุนพันธ์เอาศพโจรที่ตายไปแขวนที่สถานีตำรวจแล้วก็เปิดรับลงทะเบียนเลิกเป็นโจรโจรที่มาลงทะเบียนจะถูกจับเป็นแต่ก็ไม่มีใครมาลงทะเบียนสักคนจนกระทั่งอันฮาวีรูมานั่งต่อหน้าขุนพันธ์แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ยังคงตกปลาตัวใหญ่ ด้วยเบ็ดคันเล็กอีกเหรอวะไอ้คนเลี้ยงแพะ ขุนพันธ์เลยหยิบเหรียญที่อันฮาวีให้ไว้ขึ้นมาแล้วก็เอาคืนอันฮาวีไป นี่คือเงินเดิมพันของท่าน ขุนพันธ์ก็ดีดเหรียญอีกเหรียญหนึ่งให้อันฮาวีแล้วก็บอกว่า ข้าขอพนันเพิ่ม ว่าข้าจับปลาตัวนั้นได้ แล้วอันฮาวีก็พูดขึ้นมาว่า นานมาแล้ว ที่เนี่ย มีเด็กคนหนึ่งคิดแบบเอง เด็กคนนั้นอยู่ที่นี่ จนรู้สึกว่าปลาตัวใหญ่นั้นอ่ะเป็นของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่อย่างพวกเองอ่ะเอาสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมมาถึง ความอิ่มอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนระดับเจ้านายเท่านั้น เองกำลังทำอะไรอยู่เหรอเจ้านาย รักษาความยุติธรรมงั้นเหรอเจ้านาย ข้าต่างหากข้าต่างหากที่เรียกว่าความยุติธรรม แต่สิ่งที่นายทำอยู่อ่ะมันผิดกฎหมาย มึงกับกูอ่ะ มันก็ต่างกันแค่เสื้อผ้า ที่นี่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเอง แล้วอันฮาวีก็ถมน้ำลายลงบนโต๊ะขุนพันธ์เลยหยิบปืนขึ้นมายิงไปที่หัวของอันฮาวีทันที อันฮาวีร่วงลงไปแต่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาหัวมาชิดปืนที่ขุนพันธ์ถืออยู่จากนั้นอันฮาวีก็พ่นกระสุนที่ขุนพันธ์ยิงไปเมื่อกี้ทิ้ง แล้วก็ใช้กริชแทงไปที่คอของขุนพันธ์กริชแทงทะลุคอไปถึงด้านหลังแต่นี่เป็นแค่จิตสังหารของอันฮาวีเท่านั้นขุนพันธ์สะดุ้งแล้วก็มองไปรอบๆก็ไม่เจอใครตำรวจสองคนก็วิ่งมาบอกขุนพันธ์ว่า กลุ่มโจรของอันฮาวีรู้แล้วว่าชุมชนที่ไข่โถอยู่เคยช่วยขุนพันธ์เอาไว้ แล้วตอนนี้พวกโจรกำลังไปที่นั่นสักพักก็มีคนลากเกวียนมาหาพวกเขา บนเกวียนมีปืนกลหนักแล้วก็มีคนบังคับอยู่ พวกโจรใช้ปืนกลยิงไปที่ตำรวจรอบๆขุนพันธ์วิ่งไปหยิบปืนขึ้นมาประกอบแล้วก็ยิงต่อสู้ บูหงาหนึ่งในสมาชิกกองโจรก็ออกมาสู้กับขุนพันธ์อาวุธของเธอก็คือมีดบินเธอปามีดไปที่ขุนพันธ์หลายครั้งในขณะที่บูหงากำลังปามีดขุนพันธ์ก็เดินเข้ามาหาเธอจนประชิดตัวเธอได้ขุนพันธ์ใช้มือสัมผัสไปที่หน้าของบูหงาเลยทำให้รู้ว่าเมื่อก่อนบูหงาเคยถูกข่มขืนแต่ก็ได้อันฮาวีช่วยไว้ บูหงารู้สึกตัวอีกทีขุนพันธ์ก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว หลวงโอฬารก็เรียกเสือสั่งให้มาหาแล้วก็บอกกับเสือสั่งว่า พูดตรงๆนะ ท่านน่ะเป็นคนมีฝีมือ เผลอๆอาจจะมากกว่าอันฮาวีด้วยซ้ำ ทำไมต้องไปเป็นลูกน้องมันล่ะ เอางี้ หลังจากเนี้ย ท่านรับคำสั่งจากฉันโดยตรง ท่านจะว่าอย่างไร เสือสั่งก็ตกลงแล้วทั้งคู่ก็จับมือกัน ไข่โถกับมาลัยเดินกลับมาที่หาดก็เห็นน้องสาวลอยอยู่ในน้ำ จากนั้นภาพก็ย้อนไปตอนที่เสือสั่งพาพวกมาที่นี่พวกนั้นฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก่อนที่ไข่โถกับมาลัยจะกลับมาหลังจากนั้นพวกของขุนพันธ์ก็มาที่หมู่บ้านแล้วก็เจอคนคนหนึ่งยังไม่ตายเขาก็บอกว่า ไข่โถพาพวกชาวบ้านที่รอดชีวิตหนีไปในป่า ขุนพันธ์และพรรคพวกเลยเข้าไปหาไข่โถและชาวบ้านในป่าไข่โถบอกว่าจะไปที่ทางรถไฟถ้าไปถึงตรงนั้นน่าจะรอดสักพักบุงหงาก็ขี่ม้ามาแล้วก็บอกชาวบ้านว่าให้รีบไปพวกเสือสั่งกำลังมา มาลัยชวนบุงหงาให้ไปกับเธอแต่บุงหงาบอกว่า ฉันคงดูแลเธอได้แค่นี้แหละมาลัย โชคดีนะ พอถึงทางรถไฟทุกคนก็ช่วยเอาไม้กั้นทางรถไฟไว้เพื่อไม่ให้รถไฟวิ่งผ่านแล้วทุกคนก็วิ่งไปซ่อนตัวรอจนกว่ารถไฟจะจอดพอรถไฟมาถึงคนขับรถไฟก็มายกไม้ที่กั้นทางรถไฟออกทุกคนแอบวิ่งขึ้นไปบนรถไฟพอทางโล่งรถไฟก็วิ่งต่อ ไข่โถฉีกผ้าของน้องสาวที่เสียชีวิตไว้ พอขุนพันธ์มาจับก็รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขุนพันธ์เลยบอกสารวัตรว่า ถ้ารถไฟผ่านอำเภอทุกคนก็น่าจะปลอดภัยขุนพันธ์จะย้อนกลับไปที่เมือง สารวัตรก็บอกว่าท่านขุนขอรับ ท่านขุนจะเป็นสารวัตรของที่นี่โดยที่ไม่มีลูกน้องได้ยังไง เดี๋ยวผมไปด้วย ตำรวจอีกสองคนที่เหลือก็บอกว่าจะไปด้วยเหมือนกันแต่ไม่ทันไรกลุ่มเสือสั่งก็ขี่ม้าตามรถไฟมาแล้วก็ไล่ฆ่าชาวบ้านที่อยู่บนรถไฟในระหว่างที่ตำรวจกำลังสู้กับโจรอยู่ บุงหงาขี่ม้ามาข้างหลังแล้วก็ยิงโจรที่อยู่ใกล้ๆล่วงไปหลายคนเสือสังเห็นก็เลยใช้มีดโค้งปาไปที่บุงหงาบุงหงาหลบได้แล้วก็หยิบมีดบินขึ้นมาเพื่อที่จะปาแต่มีดโค้งของเสือสังเป็นเหมือนบูมแมลงย้อนกลับมาโดนแขนของบุงหงา ทำให้บุงหงาล่วงลงจากม้าพวกเสือสังขึ้นรถไฟมาได้ก็ไปล้อมตำรวจเอาไว้ เสือสังสั่งให้พวกของเขาเก็บปืนเพราะว่าปืนทำอะไรขุนพันธ์ไม่ได้พวกโจรเลยเอามีดขึ้นมาแทนแต่ก็โดนขุนพันธ์เก็บเรียบจนเหลือแค่เสือสังคนเดียว ขุนพันธ์สู้เสือสังไม่ได้แล้วก็โดนเสือสังถีบตกรถไฟ แถมยังเอาปืนยิงไปอีกหนึ่งนัดตอนที่ขุนพันธ์ลอยอยู่บนอากาศแต่ก็ยิงโดนยันที่ขุนพันธ์สักไว้กระสุนเลยไม่เข้าขุนพันธ์ร่วงลงไปข้างล่างในขณะที่บนรถไฟเสือสางได้ฆ่าตำรวจไปอีกหนึ่งคน ขุนพันธ์เห็นม้าอยู่แถวนั้นเลยท่องคาถาเรียกบริวารพอท่องเสร็จก็พูดว่าจงมาเป็นบริวารของตัวกู แล้วขุนพันธ์ก็ขี่ม้าตามรถไฟไปขุนพันธ์ขี่ม้าไปดักหน้ารถไฟ แล้วก็ท่องคาถาถอดจิตเพื่อเข้าไปสู้กับเสือสางทางจิต ในจิตขุนพันธ์เก่งกว่าเสือสาง ขุนพันธ์อัดเสือสางไปเรื่อยๆจนสุดท้ายขุนพันธ์จับหัวของเสือสางแล้วก็ต่อยเข้าไปที่หัวจนเลือดออกปากแต่นี่เป็นแค่การข่มขวัญคู่ต่อสู้เท่านั้นแล้วขุนพันธ์ก็ท่องคาถาใส่ม้าแล้วก็ให้ม้าวิ่งสวนรถไฟพอใกล้ถึงรถไฟม้าของขุนพันธ์ก็กระโดดแล้วก็สลายเป็นฝุ่นผง พอเข้ามาถึงในตัวรถไฟม้าและขุนพันธ์ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ขุนพันธ์ขี่ม้าแล้วก็ใช้ปืนยิงไปที่โจรหลายครั้งจนไปเจอกับเสือสังขุนพันธ์ใช้ปืนยิงไปที่เสือสังแต่เสือสังหลบได้ทั้งสองคนสู้กันไปได้สักพักก็ขึ้นไปสู้กันบนหลังคารถไฟขุนพันธ์ก็ยังสู้เสือสังไม่ได้เหมือนเดิมในระหว่างที่กำลังต่อสู้กันอยู่ขุนพันธ์ก็โยนเชือกไปที่ต้นไม้ เสือสังใช้เชือกรัดคอขุนพันธ์แล้วก็ล็อกคอแต่ขุนพันธ์ใช้ศอกกระแทกหน้าเสือสังทำให้เสือสังเสียหลักขุนพันธ์เอาเชือกไปผูกกับแท่นเหล็กบนรถไฟเสือสังก็เดินมาพอดีทำให้เชือกที่ขุนพันธ์ผูกกับต้นไม้ไว้ตอนแรกพุ่งเข้ามาทะลุอกของเสือสังทำให้เสือสังตาย อันฮาวีเห็นบุงหงาบาดเจ็บเลยเข้าไปหาบุงหงาแล้วก็พูดว่า นี่ เกิดอะไรขึ้นฮะ ใครทำอะไรเองอะ บุงหงาก็บอกไอ้พวกเสือสังอะมันพาพวกไปฆ่าชาวบ้านอันฮาวีก็บอกมันทำอย่างนั้นได้ไงข้าไม่ได้สั่ง อันฮาวีเลยไปหาหลวงโอฬารแล้วก็พูดว่า เจ้านาย เจ้านายหักหลังข้า ท่าน ไม่ได้ทำเพื่อทุกคนเหมือนที่ท่านสัญญาไว้ อันฮาวี แกกำลังเข้าใจผิดนะ มึงอะ ไอเสือสังหักหลังกู ก็เพราะไอ้ขุนพันธ์ที่เองปราบไม่ได้ไง กูเลยต้องทำแบบนี้ อันฮาวี บางครั้งการทำการใหญ่อะ ก็ต้องรู้จักเสียสละ มึง มึงเคยโจรฉกฉวย ในขณะเดียวกันขุนพันธ์และพรรคพวกก็แบกระเบิดมาหนึ่งลังจากนั้นก็ขว้างเข้ามาในนี้ทำให้ทหารญี่ปุ่นที่เพิ่งเดินเข้ามาตายเรียบตำรวจและโจรก็สู้กันอย่างดุเดือดโจรสารวัตรโดนยิงที่คอ หลวงโอฬารหนีไปกับลูกน้องก็ไปเจอบุงหงากับมาลัย บุงหงาวิ่งไปยิงหลวงโอฬารแต่หลวงโอฬารใช้ลูกน้องมาบังตัวเองไว้หลวงโอฬารโยนศพของลูกน้องทิ้งพร้อมกับเอาปืนยาวขึ้นมาจ่อบุงหงา หลวงโอฬารยิงไปที่บุงหงาแต่ว่ามาลัยวิ่งมารับกระสุนแทนมาลัยล้มลงแล้วก็เสียชีวิตหลวงโอฬารก็วิ่งหนี บุงหงาหยิบปืนขึ้นมายิงหลวงโอฬารแต่ว่ากระสุนหมด ตำรวจและไข่โถเสียชีวิตลงเพราะถูกยิง ส่วนขุนพันธ์ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปชนอันฮาวีจนกระเด็น แล้วขุนพันธ์ก็ยิงโจรที่อยู่แถวนั้นจนหมดเหลือแค่ขุนพันธ์กับอันฮาวี ขุนพันธ์ก็พูดกับอันฮาวีว่า ถ้าเองสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจร ข้าจะจับเป็นเอง อันฮาวีก็ถามขุนพันธ์ว่า แล้วเองอะ อยากจับปลาเจ้าตัวนั้นอยู่หรือเปล่า จากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ปืนยิงกันหลายนัดแต่ทั้งคู่ก็ไม่ตายเพราะว่าคงกระพันชาตรี ขุนพันธ์ก็บอกอันฮาวีว่า เราสองคนน่ะ สู้กันไปก็เสียเวลาเปล่า มอบตัวเถอะอันฮาวี มึงถูกหลวงโอลาหลอกใช้ เดี๋ยวกูเป็นพยานให้ อันฮาวีก็บอก สองร้อยศพ ข้าฆ่าไปทั้งหมดน่ะ สองร้อยศพ เกือบทั้งหมดน่ะ เป็นตำรวจ แล้วท่านล่ะ ฆ่าโจรมาแล้วกี่ศพล่ะ คงไม่น้อยกว่าข้าหรอก ใช่ไหม เราต่างถูกหลอกใช้ เราตกนรกกันทั้งคู่นั่นแหละเจ้านาย เป็นตัวของตัวเองเถอะ บอกมาว่าท่านน่ะ อยากตัดหัวของข้าจนตัวสั่น เข้ามาเอาอนาคตของท่านไป แลกกับหัวใจของท่าน ที่ข้าจะควักติดมือออกมา ขุนพันธ์ก็บอก <laughs> ใช่ เราสองคนน่ะ อาจจะเหมือนกันอย่างที่แกว่าก็ได้อันฮาวี พอพูดจบทั้งคู่ก็สู้กันอันฮาวีล็อกแขนขุนพันธ์ได้ก็ใช้มือข้างหนึ่งจับไปที่อกข้างซ้ายของขุนพันธ์แล้วก็บีบหัวใจขุนพันธ์ทำให้หัวใจเต้นช้าลง ขุนพันธ์นึกถึงตอนที่คุยกับพ่อของอันฮาวีพ่อของอันฮาวีบอกว่าแต่ก่อน ชื่อของอันฮาวีคือ ไรยอจี ช่วยพาลูกชายข้ากลับมาจากขุมนรกได้เถอะ ขุนพันธ์ดันมืออันฮาวีขึ้นแต่ก็โดนอันฮาวีซ้อมต่อต่างคนต่างแลกหมัดกันไป จนอันฮาวีหยิบกริชของเขาขึ้นมา กริชนี้ฟันขุนพันธ์เข้าเพราะมันไม่ใช่กริชธรรมดา ขุนพันธ์โดนฟันไปหลายครั้งแล้วก็โดนแทงที่ท้อง ขุนพันธ์พยายามดันออกแต่อันฮาวีก็พยายามกดเข้าท้องขุนพันธ์ ขุนพันธ์นึกถึงพ่อของอันฮาวีครั้ง พ่อของอันฮาวีก็บอกว่าจุดอ่อนของอันฮาวีอยู่ที่หัวใจ ขุนพันธ์เลยเข้าไปในจิตของอันฮาวีแล้วก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าแล้วก็ร้องไห้อยู่บนเรือ ขุนพันธ์เดินเข้าไปหาอันฮาวีตอนเด็ก แล้วก็ยื่นมือไปหาอันฮาวีอันฮาวีก็จับมือแล้วก็วิ่งเข้ามากอดขุนพันธ์ จากนั้นอันฮาวีตอนเด็กก็ร้องไห้เพราะความเจ็บปวด ขุนพันธ์ก็ดึงกริชที่อยู่ตรงท้องออกมาแล้วก็ใช้หัวโขกอันฮาวี จากนั้นก็ใช้กริชของอันฮาวีแทงไปที่หัวใจของอันฮาวี อันฮาวีใช้มือบีบหัวใจของขุนพันธ์อีกครั้ง ขุนพันธ์ใช้มือจับหัวของอันฮาวีแล้วก็ท่องคาถาปลดปล่อยกรรมพอท่องจบก็พูดว่า ข้าขอปลดปล่อยเอง ข้าขอปลดปล่อยเอง อันฮาวีหมดแรงขุนพันธ์เลยใช้มือกดกริชลงไปที่หัวใจของอันฮาวีครั้งแล้วก็ดึงออกมาทำให้อันฮาวีเสียชีวิตลง ต่อมามีทหารญี่ปุ่นขึ้นฝั่งมา หลวงโอฬารก็คลานไปหาทหารญี่ปุ่นแล้วก็พูดว่า สมเด็จพระจักรพรรดิจงเจริญ สมเด็จพระจักรพรรดิจงเจริญ ขุนพันธ์ขี่ม้าเข้ามาหาหลวงโอฬารแล้วก็ใช้ปืนยิงไปที่กลางหัวของหลวงโอฬาร จากนั้นขุนพันธ์ก็ไปนั่งกินชากับคนคนหนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ามึงสัญญาว่าจะเลิกเป็นเสือแล้วไปบวชซะ กูจะจับเป็นมึง ไอ้เสือใบ จากนั้นหนังก็จบไปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ